อุปกรณ์ที่เราไว้ทำคอนเทนต์ไลฟ์ขายของเซตนี้พร้อมกับขาตั้งราคา 4,000 เบาๆ ตอนนี้เปลี่ยนสีก็ได้ ลดแสงก็ได้ ถ่ายของได้นะคะนี่ 3,699 บาท AV Media ราคาเริ่มต้นที่ 3,690 สวัสดีค่ะ พี่ชื่อโจนะคะ เป็นผู้ดูแลร้าน Joly Photo Supply จะตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า Fortune Town อยู่ชั้น 3 จำหน่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ถ่ายรูปเกือบทุกชนิด และแนะนำวิธีการใช้งานพร้อมกับการติดตั้งให้ลูกค้าฟรี อุปกรณ์ที่เราจะไว้ทำคอนเทนต์หรือไลฟ์ขายของในบ้านระดับแรกคือ 1 ต้องมีไฟ ไฟมันจะมี 2 ประเภท ประเภทที่ไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรได้กับอันที่ 2 ก็คือจะใส่อุปกรณ์เสริมได้เยอะหน่อย สีมันก็จะนุ่มๆละมุนละมุนแบบนี้นะคะ ถ้าเอาเริ่มต้นราคาเบาๆก็จะเป็นตัวนี้นี่เซตนี้พร้อมกับขาตั้งราคา 4,000 เบาๆ แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็นไมโครโฟน ไมค์มันก็จะมีให้เลือกหลายตัวเลือกนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณลูกค้าชอบไมค์ที่พกติดตัวใช้งานง่ายๆ ก็จะเป็นพวกไมค์ wireless พวกนี้ มีของ iPhone Android ที่คุณลูกค้าเลือกยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือถ้าแบบเอา top pro ไปเลยเนี่ยอย่างเช่นราคาเบาๆ 3,699 บาท สามารถไปซื้อใช้ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง Android iOS และก็กล้องเลย มีกล่องชาร์จในตัวด้วยนะ อันนี้ประกัน 2 ปี และสิ่งสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ มันจะมี Capture Card อันนี้สามารถเสียบกับกล้องได้ 2 ตัวนะคะ สามารถไลฟ์ได้ 2 แพลตฟอร์ม แต่ถ้าคุณลูกค้างบน้อยก็จะมีรุ่นเบาๆ AV Media ราคาเริ่มต้นที่ 3,690 อันนี้เอาไปไลฟ์ขายของก็ได้ เอาไปเล่นเกมก็ดีนะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมก็ตัวนี้เลยสายตรงแนะนำเลย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีพวกเนี่ยค่ะของโบย่าส่วนคนที่ชอบคุยแบบคุยตั้งโต๊ะ คุยซูม เอาไปอัดเพลง เอาไปร้องเพลง นี่แนะนำตัวนี้เป็นไมค์ไว้สำหรับร้องเพลงเนี่ยค่ะ การใช้งานมันก็จะต่อกับพวกมิกเซอร์ใส่พวก sound เสียง เสียงมันค่อนข้างดี แล้วก็ตัว caster ตัวนี้พี่แนะนำนะอยากให้ใช้ คนที่ชอบไลฟ์ขายของ ถ้ามีตัวนี้จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถเสียบไมโครโฟนไร้สายไปอยู่ที่ตัวนี้ได้เลย สามารถเปิดเพลงจากมือถือเรามาเข้าที่ตัวนี้ได้เลย สามารถลดเสียงเราและเสียงเพลงของเรา ตัวนี้คุ้มราคาก็เบาๆ 3,650 อันนี้ caster มือใหม่ต้องมีนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย สำหรับลูกค้ามือโปรที่อยากได้สินค้าแบบโปรถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอขายของถ่ายรูปด้วย แนะนำเลย นี่ไมค์ Hollyland ตัว Last Max ตัวล่าสุดนะ ตัวนี้ไมค์2ตัวมีกล่องชาร์จให้ด้วย ใช้งานได้ต่อเนื่อง 10 ชั่วโมงเลยนะสำหรับคนที่ชอบพูดเยอะๆ แล้วก็ตัวที่ 2 นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ Capture Card สำหรับคนที่ไลฟ์หลาย ๆ แพลตฟอร์ม มือโปร มือสมัครใช้ได้เลยตัวนี้ราคา 1990 และสิ่งสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ก็คือไฟสำหรับการไลฟ์ขายของหรือถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เราก็จะแนะนำเป็นไฟของตัวโปรที่สุดณตอนนี้ที่เราต้องใช้แบบนี้เพราะว่า 1 มันสามารถรองรับอุปกรณ์เสริมได้หลายชิ้น ตัวนี้เปลี่ยนสีก็ได้ ลดแสงก็ได้ ถ่ายของได้นะคะนี่แนะนำนะคะสำหรับมือโปรตัวนี้มันจะทำให้แสงมันนุ่ม กระจายได้ทั่วห้องทำให้หน้าของคนที่พูดเนี่ยก็นุ่มไปด้วยเหมือนกัน ส่วนตัวที่ 2 ที่จะแนะนำก็คือตัวนี้เขาจะเรียกกันว่าเป็นพาราโบลิก ตัวนี้มันทำให้แสงมันพุ่งเป็นลำ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้แสงที่มันนุ่มเข้าไปอีกก็สามารถใส่ผ้าซอฟได้เป็น 2 ชั้น คุณลูกค้าจะใช้งานประเภทแบบไหนก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ถ้าเกิดสนใจสินค้ายังไงก็ทักมาที่ Facebook ของ Joly Photo Supply ที่สาขา Fortune Town ชั้น 3 นะคะ